อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ครับผมก็จะมาอธิบายกันนะครับ เกี่ยวกับระบบในเกม Fantasy Frontier ครับ ที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนฮะตอนเลเวลสี่สิบ ก็คือระบบ Subclass นั่นเอง ระบบ Subclass คืออะไรอ่ามันคือระบบที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกอีกหนึ่งอาชีพนะครับ นอกจากอาชีพหลักเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็จะสามารถกดใช้ skill นะฮะของอาชีพนั้นได้นะทุก skill แล้วก็ยังสามารถสวมใส่อาวุธของอาชีพนั้นได้ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือ status ไงครับ พวกพลังป้องกันโจมตีหลบหลีก ก็คือเราจะได้จากอาวุธนั้นนะมาเสริมให้กับตัวละครเรา ซึ่งต้องบอกว่ามันเยอะมากนะอ่าแล้วมันก็ยังทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อก skill ประสานนะครับในระบบ Envoy Pad ได้ด้วยนะครับโอเค โดยเงื่อนไขของการเลือก subclass เนี่ยก็คือไม่ยากครับ ก็แค่พอเพื่อนๆถึงเลเวลสี่สิบเนี่ยระบบนี้ก็จะทำงานทันทีเป็น quest ครับ แล้วก็ไปเลือกที่สำคัญก็คือ subclass เลือกได้แค่ครั้งเดียวครับ เลือกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเลือกเนี่ยต้องคิดดีๆครับว่าอยากให้ตัวละครของตัวเองเนี่ยเดินไปทางสายไหนนะครับ โดยนอกจากข้อมูลที่ผมพูดมาในข้างต้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมาแนะนำครับถึงการผสม subclass ที่อ่าเรียกได้ว่าโอเคนะฮะเริ่มกับ Guardian นะฮะแล้วก็เป็น Subclass Duelist นะครับ Guardian เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความถึกนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของเขาคือ skill โจมตีน้อยนะครับแล้วก็ skill ประเภทสนับสนุนเนี่ยอย่างเช่น buff พลังป้องกัน buff สะท้อนเนี่ยมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอาชีพ Duelist เนี่ยก็จะเข้าไปอุดช่องโหว่เพราะว่าอาชีพนี้มี skill โจมตีค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ cooldown น้อยมากครับแล้วถามว่าทำไมเนี่ยเราถึงไม่เอาเป็น Duelist Guardian ฮะก็เพราะว่า Guardian เนี่ยมี skill ติดตัวที่เพิ่มเลือดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่เลเวลสามเพิ่มเลือดเยอะมากนะครับแล้วก็ยังสามารถลดความเสียหายจากบอสในอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้อาชีพนี้สามารถที่จะเข้าชนบอสได้ครับแล้วก็เสริมในจุดที่ damage น้อยเนี่ยสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นอาชีพ Wizard นะครับอาชีพ sup เป็น Gunslinger อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับว่าอาชีพ Wizard เนี่ยเป็นอาชีพที่โจมตีรุนแรงนะครับระยะก็กลางๆแต่ว่าปัญหาคือเขาตัวบางแล้วก็ไม่มี skill สำหรับในการเอาตัวรอดนั่นเองซึ่งการที่มี subclass เป็น Gunslinger เนี่ยจะทำให้อ่า Wizard เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มระยะนะครับหลบออกมาได้ skill Gunslinger ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่กระโดดถอยหลังและยิงกระโดดถอยหลังและยิงซึ่งทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ห่างจาก monster เรื่อยๆทำให้เราสามารถใช้ skill เนี่ยแบบในในระยะปลอดภัยได้ตลอดนะฮะโอเคก็น่าจะมีแค่นี้ครับนะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่มีการผสมสายอาชีพแล้วก็แบบ คิดว่ามันเจ๋งเนี่ยก็อย่าลืมมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปก่อน แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามครับสำหรับวันนี้เนี่ย ลาไปก่อนสวัสดีครับ